มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธนาคารกรุงเทพประกาศปิดด่วนที่สุดค่ะ ด่วนนะคะ ธนาคารกรุงเทพประกาศแจ้งปิดบริการ เช็คเลยค่ะ Facebook ธนาคารกรุงเทพแจ้งให้บริการบางสาขาเป็นการชั่วคราว โดยระบุว่าธนาคารกรุงเทพขอหยุดให้บริการ สาขาบางแห่งเป็นการชั่วคราวนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือว่าจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ ประกาศณวันที่ 7 ธันวาคม 2564 สำหรับสาขาที่ปิดให้บริการชั่วคราว เริ่มตั้งแต่ 7 ธันวาคม 2564 เป็นต้นไป มีดังนี้ค่ะ สาขานครสวรรค์ สาขาบิ๊กซี กรุงเทพมหานคร สาขาดิอัพ พระราม 3 สาขาเดอะมอลล์ บางกะปิ 2 สาขาเดอะพาซิโอ ทาวน์ สุขาภิบาล 3 สาขาเซนทรัลบางนา สาขาเบ็ลแกรนด์พระราม 9 สาขาท่าเตียน 2 สาขาถนนข้าวสาร สาขาโอเรียนเต็ล 2 สาขามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคาร A สาขามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ สาขามหาวิทยาลัยศรีปทุม สาขาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สาขาอาคารออล ซีซัน เพลส สาขาไชน่าเวิลด์ สาขาสมุทรปราการ สาขาบิ๊กซีปาล์ม ไอส์แลนด์ สาขานครราชสีมา สาขาคลังพลาซ่า ภูเก็ต สาขาท่าอากาศยานภูเก็ต โดยจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 64 เป็นต้นไป หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นนะคะ ทั้งนี้สามารถใช้บริการได้ที่สาขาในพื้นที่ใกล้เคียง ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ของธนาคาร รวมถึงตัวแทนธนาคาร หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่บัวหลวงโฟน โทรศัพท์ 1333 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ